สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ KeepMeBusy อี พี สี่สิบเก้า กลับมาแล้วค่ะ เริ่มต้นปีใหม่แบบนี้นะคะ แน่นอนหลายคนก็คิดว่าเราจะต้องมาคุยกันถึงเรื่องอะไรบวกๆ อะไรที่เป็นความหวังความฝันนะคะ แต่ว่าเริ่มต้นปีใหม่ปีนี้ค่ะ อยากจะชวนคุยในเรื่องของความผิดพลาดกันตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียว เพื่อที่เราจะได้ไม่ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกในปีใหม่นี้นั่นเองนะคะ แน่นอนว่าเราอ่ะมักจะรู้สึกว่าความผิดพลาดนั้นเนี่ยมักจะเป็นอะไรที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกลบๆล้มเหลว ยอมแพ้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าน่าอาย ซึ่งมันเป็นธรรมดาของทุกคนที่เราจะรู้สึกว่าการยอมรับว่าเราล้มเหลวหรือว่าพ่ายแพ้นั้นมันยากลำบากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอีกมุมนึงเนี่ยเรา น่าจะมองความผิดพลาดในชีวิตนั้นเป็นการได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากความผิดพลาดนั้น ซึ่งแน่นอนมอตโต้ประจำรายการ KeepMeBusy นะคะ ซึ่งเรามีมาเกือบปีนึงแล้วเนี่ย เราเชื่อแบบนั้น เราเชื่อว่าเพราะชีวิตคือการทดลอง และการทดลองนั้นน่ะ มันก็ต้องเริ่มจากว่าเรามีปัญหาอะไรบางอย่าง หรือว่าเราต้องการค้นพบอะไรบางอย่างเราเลยตั้งสมมุติฐานให้กับงานหรือกับชีวิตเรา แล้วเราก็ต้องลองสังเกต หรือลองหาวิธีการทดลองที่มันเหมาะสมกับเรา แล้วมันได้ผลอะไร และเราได้เรียนรู้อะไรจากการทดลองนั้นๆ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าผลการทดลองมันอาจจะได้ดั่งใจเรา บางครั้งผลการทดลองมันก็ไม่ได้ดั่งใจเรา บางที ผลการทดลองก็ยังไม่สำเร็จตามใจที่เราอยากจะได้ แต่ ถ้าเราโมแต่รู้สึกว่า อืม ทดลองมาตั้งหลายทีละ สิบที ร้อยที พันที หมื่นครั้ง มันก็ยังเหมือนเดิมก็คือล้มเหลว ก็ยังผิดพลาด ก็ยังไม่ได้ดั่งใจ เราอาจจะต้องลองถามตัวเองในมุมใหม่ ลองใหม่ อนุญาตให้ตัวเองได้ลองอะไรใหม่ๆ ด้วยสมมติฐานใหม่ สมการใหม่ วิธีการทดลองในรูปแบบใหม่ๆดู ซึ่งบางทีการผิดของเราอะค่ะ มันอาจจะดีกว่าการที่ มันถูกตั้งแต่ครั้งแรกก็ได้ เพราะอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าอะไรที่มันไม่ work และต่อไปเราไม่น่าจะทำสิ่งนี้อีกต่อไปแล้ว หรือไม่ควรจะทำเรื่องนี้ด้วยวิธีการเดิมๆแบบนี้อีกต่อไป ผิดเป็นครูก็น่าจะยังเป็นคำที่รู้สึกว่า อืม ถ้าเราได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดนั้น แล้วนำมันไปปรับปรุงให้ดีขึ้น ความผิดพลาดนั้นมันก็สร้างโอกาสใหม่ๆ นอกจากการเรียนรู้ก็คือการไม่ทำให้มันเกิดความผิดพลาดซ้ำเดิม เราจะไม่เอาความผิดพลาดที่เกิดขึ้นซ้ำๆเดิมๆมาเป็นข้ออ้างว่ามันคือการเรียนรู้ เราจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเราผิดเรื่องเดิม เรื่องซ้ำๆเดิมๆมันต้องมีอะไรที่ผิดปกติ หรือผิดไปจากที่เราควรจะทำ เพราะฉะนั้นนะคะ คือการที่ชีวิตเราเรายอมรับว่าชีวิตเราอ่ะมันผิดพลาดได้เป็นเรื่องที่ดี เพราะมันจะเปิดโอกาสให้เราได้กล้าออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเอง ได้ลองออกไปทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำ ได้ข้ามขีดจำกัดของตัวเองที่เราไม่เคย หรือว่าแม้กระทั่งจะไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าเราสามารถทำได้ แต่เมื่อเราลองทำแล้ว เราก็จะค้นพบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด และมันก็มีอีกตั้งหลายวิธี หรือมันมีตั้งหลายคนที่พร้อมจะช่วยเหลือเราเอ็มได้แรงบันดาลใจในเรื่องของความผิดพลาดนี้โดยบังเอิญจากเมื่อวานนะคะ ก็ด้วยความที่สิ้นปีช่วงปลายปีเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ต้องสะสางงานค้างๆต่างๆเพื่อให้มันไม่ข้ามปี ทีนี้เนี่ยก็มีพี่ในทีมคนหนึ่งนะคะ ขอให้เอ็มหาเอกสารฉบับหนึ่ง ซึ่งเราไม่คุ้นเคยเลยว่าเฮ้ยเราเคยทำเอกสารชุดนี้ด้วยหรอ เราก็พยายามหาทั้งในอีเมลที่เราเคยส่งคุยกัน ใน ไลน์ ในโฟลเดอร์ต่างๆในคอมพิวเตอร์แต่ว่าไม่เจอเอกสารนี้เลยค่ะ แต่สิ่งที่เอ็มเจอจากการหาเอกสารนั้นโดยบังเอิญก็คือความผิดพลาดของตัวเองที่ทำมาในเชิงหน้าที่การงาน เราค้นพบว่าโอ้โหจริงๆแล้วเนี่ยจากที่เราเคยคิดว่าเราไม่ขยันหาลูกค้าเลยแฮะ เราไม่ได้ลูกค้าอย่างที่แบบใจหวังเลย แต่ว่าสิ่งที่เอ็มค้นพบก็คือรายชื่อที่เราเคยไป approach ลูกค้าเหล่านี้ เราเคยพยายามให้บริการเขาเราใส่ความพยายามในหลายๆอย่างเพื่อให้ได้ลูกค้ารายนี้มา แต่ในบางรายเนี่ยเราก็อาจจะไม่ใช่สำหรับเขา และบางรายเขาก็ไม่ใช่สำหรับเราเหมือนกัน เอ็มก็เลยได้โอกาสที่จะมาลองมานั่งเขียน แล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่เอ็มเรียกว่าความผิดพลาด การยอมรับว่ามันผิดพลาดนั้นมันยากเหมือนกันนะคะ ที่เราจะบอกว่า อืม เราผิดพลาดนะ ในปีนี้เราทำมันไม่สำเร็จ ค่อนข้างยากทีเดียวที่จะพูดออกมา แต่เอ็มรู้สึกว่าจุดเรียนรู้ก็คือว่าอย่างน้อยสิ่งที่เราเคยคิดฝังหัวว่าเฮ้ย ฉันไม่ขยันหาลูกค้าเลย ฉันไม่ได้พยายามที่จะทำในสิ่งที่ฉันควรจะทำเลย มันอาจจะเป็นเรื่องที่เราคิดไปเองจากรายชื่อหลายสิบรายชื่อที่ได้ค้นพบว่า อุ๊ย เราเคย work กับลูกค้าเจ้านี้มาด้วยแฮะ แล้วก็ลืมไปแล้วด้วยว่า เออ เราเคยทำงานด้วยกันมา แม้ว่ามันจะผ่านมาหนึ่งปีแล้ว แต่ด้วยความจำปลาทองของเอมนั้น มันก็ลืมเลือนไปค่อนข้างรู้สึกว่า โอ๊ย เหมือนหลายปีผ่านมา แต่ กลายเป็นว่าภายในหนึ่งปีนั้นจริงๆแล้วเราหาลูกค้าอย่างหนักมากแต่ว่ามันดันไม่สำเร็จก็เลยนำความผิดพลาดเนี่ยค่ะมาลองเขียนดูซิว่าลูกค้าแต่ละรายเนี่ยที่มันประสบความสำเร็จมันเกิดขึ้นจากอะไรและในเคสที่เรารู้สึกว่าล้มเหลวก็คือเขาไม่ได้มาเป็นลูกค้าเราเกิดจากอะไรแล้วสิ่งที่เอมถามตัวเองต่อไปก็คือแล้วเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้นได้บ้างกับลูกค้าที่ใช่สำหรับเราแล้วสำหรับลูกค้าที่เขายังรู้สึกว่าเราไม่ใช่เราจะพัฒนาตัวเองยังไงให้มันดีขึ้นมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ได้ลองไปนั่งคุยกับลูกค้านะคะลองไปสัมภาษณ์ลองไปสอบถาม feedback ว่าจากหนึ่งปีที่ผ่านมาที่ใช้บริการของเรามันเป็นยังไงบ้างนะคะต้องบอกว่าเราต้องทำใจไม่ให้รักในโปรเจกต์เรา มากๆเพราะว่ามันจะเสียใจมากๆเวลาที่เขา feedback มาแต่สิ่งหนึ่งที่เอมพยายามจะปรับมุมมองของตัวเองแล้วก็ทีมก็คือการที่ลูกค้าเขาเสียสละเวลามาบอกเราว่าข้อไม่ดีของคุณคืออะไรความล้มเหลวและสิ่งที่ต้องพัฒนาของคุณคืออะไรนั้นมันคือกำไรของทีมพวกเราต่างหากแล้วพอเราได้เรียนรู้จากลูกค้าหลายๆรายที่เราเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยเขาพูดเหมือนเหมือนกันเขารู้สึกเหมือนเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยอ่ะลูกค้าเขายังรู้สึกว่าเราพัฒนาได้ในเรื่องต่างๆตอนแรกเรารู้สึกว่ามันมีเรื่องเยอะมากๆเลยที่จะต้องพัฒนาจะต้องปรับปรุงจากความผิดพลาดนั้นๆนะคะแต่ว่าพอเวลาที่เรากลับมาดูจากเสียงของลูกค้าจริงๆอ่ะมันจะมีเรื่องที่เขาให้ความสำคัญอยู่ไม่กี่เรื่องและแน่นอนค่ะมันก็เลยจะกลายเป็น mission ของปีนี้ปีใหม่ปีนี้นั่นเองว่าเราจะต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นจากการใช้บริการของเราทีนี้กลับมาถามตัวเองว่าแล้วนอกจากเรื่องงานล่ะในเรื่องอื่นๆเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างที่มันเป็น fail case ของเราแล้วก็เป็นกรณีที่แบบเราอยากจะจดจำมันในมุมที่ว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวนี้นะคะในด้านอื่นๆของชีวิตบ้างอย่างเช่นในด้านสุขภาพนะคะเอ็มอ่าน summary ชีวิตของเพื่อนใน Facebook หลายคนนะคะแล้วก็เพื่อนๆหลายคนก็เขียนค่อนข้างสนุกทีเดียวมันเป็นชีวิตที่ไม่มีใครบอกเลยว่าปีนี้มันปีที่ดีสุดๆของตัวเองทุกคนล้วนมีจุดเรียนรู้จากความพลาดความอะไรก็ไม่รู้ที่ผ่านเข้ามาตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีนี้ไม่ว่าจะเป็นโควิดไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติหรืออะไรก็ตามหรือว่าการเมืองหรืออะไรก็ตามที่แบบเขารู้สึกว่าเออมันส่งผลกับชีวิตเขาแต่อย่างน้อยที่สุดอะคือทุกคนอะเขาก็มีจุดเรียนรู้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะมีเพื่อนคนนึงเขียนถึงเรื่องสุขภาพว่าก็ยังเจ็บป่วยอยู่ก็ยังเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมอยู่ ยังมีอาการไมเกรนอยู่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรียนรู้ก็คือ เฮ้ย ปีนี้เราได้ออกกำลังกายตามที่เราตั้งใจเอาไว้ ทีนี้จุดเรียนรู้อย่างหนึ่งที่อย่างเรื่องสุขภาพก็คือปัจจัยบางอย่างอะค่ะ มันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมได้ยากเหลือเกิน โดยเฉพาะร่างกายของเรา บางทีแม้ว่าเราจะออกกำลังกายแบบอย่างเต็มที่นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมร่างกายของตัวเองได้ แม้ว่าเราจะรู้สึกว่านี่คือร่างกายของเรา เราต้องควบคุมมันได้สิ ให้ป่วยเมื่อไหร่ไม่ป่วยเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบเป็นไปไม่ได้เลย ในช่วงนึงคุณผู้ฟังอาจจะสังเกตว่าเอ็มก็หายไปหลายสัปดาห์เหมือนกันนะคะ อันเนื่องจากเหตุผลทางเรื่องด้านสุขภาพของตัวเองเลยล้วนๆนะคะ มันมีเหตุให้เราต้องเดินไม่ได้ในช่วงขณะหนึ่ง โดยที่ตอนแรกเป็นเรื่องการตกบันไดทำให้เดินไม่สะดวกนะคะ ต่อมาก็ล้มนะคะ เท้าพลิก ซึ่งก็แน่นอนทุกทุกเรื่องที่เกิดขึ้นคือเจ็บปวดหมดเลย แต่เรื่องที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราควบคุมได้โอเค ต่อไปนี้เราจะไม่เล่นโทรศัพท์เวลาเดินลงบันได เราจะจับราวตลอดเวลา เราจะต้องคอยดูเท้าของตัวเอง เราจะต้องแบบ balance น้ำหนักตัวเองให้มันดีนะคะ มันก็เรียนรู้จากเรื่องอะไรพลาดๆของตัวเอง แต่ครั้งที่สามนะคะ ก็คือครั้งล่าสุดและก็คือเหตุการณ์ปัจจุบันที่เรายังคุยกันอยู่นี้นะคะ อยู่ดีๆนะคะ ก็ปวดเท้าขึ้นมาแบบมากๆ ปวดจนรู้สึกว่าเฮ้ยกระดูกหักชัวร์ชัวร์แน่นอน นะคะ แต่พอไปโรงพยาบาลก็ค้นพบว่าอ้าวไม่ได้เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่ล้มและเท้าพลิกนี่นะเป็นเรื่องใหม่เอ็นอักเสบจากการที่อืมแคลเซียมไปเกาะนะเรื่องแบบนี้มันแบบคิดว่าอยู่ดีๆมันก็ปวดได้ขนาดนี้เลยเหรอมันเป็นเรื่องที่แบบควบคุมไม่ได้สุดๆเพราะฉะนั้นค่ะนอกจากเรื่องสุขภาพแบบนี้แล้วอะเอ็มเชื่อว่าในชีวิตของคุณผู้ฟังของ KeepMeBusy อะก็น่าจะมีปัจจัยบางอย่างที่แบบเฮ้ยมันควบคุมไม่ได้จริงๆมันยากที่จะควบคุมหรือแทบจะควบคุมไม่ได้เลยบางอย่างเราต้องให้อภัยตัวเองจากความผิดพลาดจากปัจจัยภายนอกที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งมาหาเราวิ่งเข้าใส่เราในแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นความผิดพลาดบางทีเราก็อย่าโทษตัวเองซะร้อยเปอร์เซ็นต์เราแค่ต้องเรียนรู้กับมันแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ต้องรู้จักให้อภัยมันว่าจริงๆแล้วอืมชีวิตเราบางทีมันก็ไม่ใช่ของเราบางทีมันก็มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มาท้าทายความอดทนความรู้สึกต่อสู้ความกล้าหาญที่จะเผชิญกับปัญหาได้เช่นเดียวกันนะคะและในมุมอื่นๆล่ะคะในมุมอื่นๆเช่นการเงินของคุณผู้ฟังเป็นยังไงบ้างคะมีเรื่องที่เฟลเฟลบ้างหรือเปล่าตั้งใจว่าจะลงทุนจนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ซื้อกองทุนอะไรเลยยังใช้ชีวิตแบบไม่มีเงินออมหรือออมแต่ไม่ลงทุนอันนี้ลองไปคิดดูนะคะว่าเออคุณผู้ฟังมีความล้มเหลวกับเรื่องการเงินยังไงบ้างนะคะแล้วความสัมพันธ์กับคนรอบข้างล่ะคะเป็นยังไง มีเรื่อง fail fail อะไรบ้างไหม กับคนในครอบครัว กับคนรัก กับเพื่อนร่วมงาน กับเจ้านาย มีอะไรในชีวิตที่รู้สึกว่า เฮ้ย มันผิดพลาด มันผิดไปจากแผน หรือผิดจากที่เราคาดหวังไว้บ้างไหม ลองเขียนลงไปและลองคุยกับตัวเอง ในเรื่องนี้ดูนะคะ ในวันหยุดยาวแบบนี้เนี่ย คิดว่ามันเป็นโอกาสดี นอกจากจะเราต้องอยู่บ้านอยู่แล้ว ไปแฮงเอาท์ก็กลัวเชื้อโรค ก็ใช้โอกาสนี้ในการที่จะพูดคุยกับตัวเองว่าจากความผิดพลาดเหล่านี้เนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง แล้วลองวัดไหมคะว่า work life balance ของเราในปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง มัน balance จริงหรือเปล่า มัน balance ในจุดที่เราพึงพอใจหรือเปล่า ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ แล้วมันมีจุดที่พัฒนาอะไรได้อีกไหม หรือว่ามีจุดเรียนรู้อะไรที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้บ้างนะคะ เอ็มคิดว่าถ้าเราลองเขียนในเรื่อง lesson learn หรือจุดเรียนรู้เหล่านี้ในปีที่ผ่านมา เอ็มว่ามันจะเป็นคัมภีร์ที่มีค่า เป็นคัมภีร์ชีวิตที่มันเป็นคัมภีร์ของเราเอง เราเป็นคนเขียนมันขึ้นมาเอง มันเกิดขึ้นจริง เล่นจริง แล้วก็เจ็บจริง ปีนี้มันน่าจดจำตรงที่ว่ามันมีความเจ็บหลายอย่าง หลายคนต้องเปลี่ยนงาน หลายคนก็เผชิญกับความเปลี่ยนแปลง หลายคนก็กำลังจะเผชิญความเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราไม่ได้คาดไว้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเป็นความผิดพลาดของเราหรือเปล่า แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย เรามีจุดเรียนรู้ที่แข็งแรงของตัวเองแล้วว่า เออ นี่แหละ รู้แล้วว่าแบบนี้จะไม่ทำ หรือแบบนี้จะทำต่อไปเพราะมัน work มันโอเค เชื่อว่าการยอมรับว่าผิดพลาดยาก แต่เมื่อยอมรับว่ามันผิดพลาด แล้วมันยังแก้ไขได้ พัฒนาต่อได้มันก็เป็นความผิดพลาดที่มีค่า เพราะเราได้เรียนรู้อะไรจากมัน อันนี้ก็เหมือน life performance ของตัวเองนะคะ ที่แบบอนุญาตให้ตัวเองได้กลับไปลองคิดทบทวนดู หลายคนอาจจะเป็นปลาทองเหมือนเอมก็ได้นะคะ ลองไล่กลับไปดูอีเมล ลองไล่กลับไปดูโฟลเดอร์งานเก่าๆ ลองไล่กลับไปดูไดอารี่ที่เราเขียนมาต้นปีที่ผ่านมา หรือลองดู Facebook หรือว่าใน Instagram หรือว่า Twitter ของตัวเองว่า เฮ้ย ฉันเคยจารึกอะไรไว้บ้างนะคะ แล้วบางทีเราอาจจะค้นพบว่า เฮ้ย ฉันเคยทำอะไรแบบนี้ หรือเขียนอะไรแบบนี้ลงไปด้วยหรอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทั้งหมดเนี่ย มันก็เรารู้แล้วว่า เฮ้ย ความผิดพลาด ครั้งแรกคือการเรียนรู้ เพื่อจะได้ไม่ผิดซ้ำ แต่ถ้าครั้งที่สองก็ต้องถามตัวเองว่าเรามองอะไรพลาดไปหรือเปล่า การผิดซ้ำเดิมในเรื่องเดิมอาจจะไม่ใช่จุดเรียนรู้ละอาจจะเป็นเราไม่ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างหรือเปล่า อันนี้อาจจะต้องลองถามตัวเอง แล้วก็ให้เวลากับตัวเองที่จะได้คิดเรื่องนี้กันก่อนนะคะ เมื่อกี้ที่เราคุยกันอันที่สองก็คือปัจจัยบางอย่างเป็นปัจจัยที่มันควบคุมได้ยาก แล้วก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอย่างโรคระบาด หรือร่างกายที่เจ็บป่วย หรือการจากไปของคนที่เรารัก แต่ที่สำคัญนะคะ มันคือการที่เราไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ เราคิดว่าความผิดพลาดนี้มันยังไปต่อได้ มันยังพัฒนาได้ มันทำให้ดีขึ้นได้ วันนี้เอ็มก็มีโอกาสนะคะ ได้อ่านหนังสือเล่มนึงก็คือเป็นหนังสือที่โอ้โหค้างอยู่บน ชั้นหนังสือมาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งมีโอกาสได้เอากลับมาอ่านอีกครั้ง นั่นก็คือหนังสือที่ชื่อว่าชีวิตผิดได้นะคะ ของคุณหนุ่มเมืองจันทร์นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นฟาสต์ฟู้ดธุรกิจเบอร์ที่ ยี่สิบแปด นะคะ ใครที่เป็นแฟนๆของหนุ่มเมืองจันทร์ก็จะรู้ว่าการเล่าเรื่องก็จะเป็นเล่าเรื่องง่ายๆ แล้วก็มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งกรณีศึกษาอันนึงซึ่งเอ็มรู้สึกว่าอ่านแล้วรู้สึกว่ามันทำให้เรามีพลังที่จะฮึดสู้ต่อ แล้วก็คิดว่าเคสนี้ก็น่าจะเป็นเคสที่แบบมีประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะคะ นั่นก็คือเคสของอาเบเบบิกิล่านะคะ ซึ่งเป็นแชมป์มาราธอนโอลิมปิกในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะคะ หลายปีมากๆแล้วนะคะ ผ่านมา ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจอีกข้อหนึ่งของเขาก็คือเขาเป็นนักกีฬานะคะ ชาวแอฟริกันคนแรกที่ได้เหรียญทองโอลิมปิก แค่สองเรื่องนี้ก็คือว้าวมากๆแล้วนะคะ เมื่อ หกสิบเจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมาที่แบบ โอ้ ได้เป็นแชมป์โอลิมปิก ได้เป็นแอฟริกันคนแรกที่ได้เหรียญทองต่างหากแต่ที่น่าสนใจกว่าแล้วก็เป็นที่จดจำของใครหลายๆคนจนถึงปัจจุบันนี้นั่นก็คือว่าตอนที่เขาเข้าเส้นชัย เขาเข้าเส้นชัยด้วยเท้าเปล่าค่ะ ในขณะที่นักกีฬาท่านอื่นก็มีรองเท้าแบบปกติ จริงๆแล้วในช่วงชีวิตของเขาเนี่ยมันก็น่าสนใจตรงที่ว่าตอนที่คัดตัวนักกีฬานะคะ เขาก็ทำสถิติได้ดีกว่านักกีฬาท่านหนึ่งแต่ว่าดันถูกตัดสินว่า อืม เขายังเด็กเกินไป แล้วก็น่าจะฟลุกแหละที่จะเอาชนะนักกีฬาท่านนี้ได้เพราะว่าเขา turn pro ไปแล้วนะจ๊ะเธอ แบบนั้นนะคะ แต่ดันมีเหตุบังเอิญก็คือนักกีฬาท่านนี้นะคะ ซึ่งมีชื่อว่าวามีบิราตูเนี่ย ซึ่งเป็นตัวแทนที่จะไปแข่งโอลิมปิกนะคะ ดันประสบอุบัติเหตุข้อเท้าหัก ทำให้บิกิล่าเนี่ยก็ถูกเรียกตัวก่อนเดินทางไม่นานนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าสปอนเซอร์เครื่องกีฬาต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องให้อุปกรณ์อะไรต่างๆกับวามีบิราตูไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้พอถึงคิวซึ่งมันค่อนข้างจะฉุกละหุกว่าเฮ้ยต้องเปลี่ยนตัวนักกีฬากระทันหัน มันก็เลยทำให้บิกิล่าไม่แทบจะไม่มีเวลาที่จะปรับตัดรองเท้าที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ แล้วก็ทุกคู่ที่แบบหามาได้มันก็ไม่เข้าเท้าเขานะคะ แล้วมันก็ทำให้แบบเออเกิดบาดแผลอะไรต่างๆ ทีเนี้ยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ใส่รองเท้าแล้วก็ลงแข่งด้วยเท้าเปล่า หลายคนอาจจะคิดว่าเนี่ยคือปัญหานี่คือความเสียเปรียบ เพราะว่าเธอไม่ใส่รองเท้าในขณะที่ทุกคนอ่ะเขามีอุปกรณ์ครบมือแบบนั้นเธอจะไปเอาชนะได้ยังไง ในมุมนึงคุณผู้ฟังก็อาจจะคิดได้แบบนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะ เอ็มก็คิดเหมือนกันตอนที่อ่านว่าจะเอาไปเอาชนะได้ยังไงในเมื่อแบบเฮ้ยอุปกรณ์กีฬามันก็สำคัญมัน protect เท้าเรานะคะ แต่ว่าปัญหาหรือข้อเสียเปรียบจากสิ่งที่เรามองเห็นน่ะมันกลับกลายไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับบิกิล่าผู้ที่เป็นนักต้อนแกะมาตลอดชีวิตนะคะ ซึ่งการต้อนแกะเนี้ยเขาก็ใช้เท้าเปล่านี่แหละ เขาไม่ได้ใช้รองเท้าซะหน่อย ในข้อเสียเปรียบเนี้ยมันกลายเป็นแรงผลักดันให้เขาสู้ บางที mindset ของการที่วิ่งด้วยรองเท้าอ่ะกับการที่เขาไม่มีรองเท้าใส่อ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องแปลกของนักวิ่งคนอื่น แต่มันสำหรับบิกิล่าแล้วมันเป็นเรื่องที่ปกติ มันเป็นเรื่องที่เขาทำอยู่แล้วเป็นประจำนะคะ และในที่สุดเขาก็เข้าเส้นชัยไปที่หนึ่ง โดยที่ตัวเขาอะก็ไม่รู้ตัวว่าแบบอ้าวฉันได้ที่หนึ่งหรอ เพราะว่าเขาคิดว่าอ๋อที่เขารีบวิ่งสปีดในตอนท้ายอะเขาคิดว่าเขาจะต้องวิ่งตามนักวิ่งท่านหนึ่งนะคะ ก็มีคนถามเขาว่าเฮ้ยทำไมคุณต้องทำแบบนั้น เขาบอกว่าเอ้ยฉันแค่อยากจะแบบแข่งกับนักกีฬาเบอร์เนี้ย เพราะว่าโค้ชฉันบอกมาว่าจะต้องตามหาเขาให้เจอ ปรากฏว่าเขาวิ่งแซงมาแล้วโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้บิกิล่านั้นแบบได้เหรียญทองจากการที่แบบเฮ้ยบางทีคู่แข่งมันก็ไม่มีอยู่จริง โดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกัน อันเนี้ยทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแบบโหมันจะมีสักกี่คนนะคะ ในปีในโอลิมปิกครั้งต่อมานะคะ โชคก็ยังแทบจะไม่ค่อยเข้าข้างบิกิล่าสักเท่าไหร่ ดันเป็นไส้ติ่งอักเสบก่อนที่จะแข่งไม่นานนะคะ ซึ่งตอนที่เดินลงจากแบบเครื่องบินนะคะ ตามหนังสือที่เล่ามาเนี่ย ก็คือก็ยังเดินกระเพลกอยู่เลย แต่ว่าเมื่อถึงวันจริงอ่ะเขาก็ใส่เต็มที่ แล้วก็วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกแต่ครั้งนี้เขาใส่รองเท้าวิ่งนะคะทุกคน ที่สำคัญก็คือบิกิล่าทำลายสถิติโลกของตัวเอง นี่คืออุปสรรคครั้งที่สองที่เขาก็ข้ามผ่านมันมาได้นะคะ ครั้งที่สามเกิดการบาดเจ็บแล้วก็ต้องออกจากการแข่งขัน นั่นคือเรื่องที่เขาคงล้มเหลวผิดพลาดสุดๆไปเลยนะคะ แต่สุดท้ายเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ เขายังมีเลือดนักสู้อยู่ เขาก็เลยไปหัดยิงปืนค่ะ ในกีฬาพาราลิมปิก ให้ทายผล ให้คุณผู้ฟังทายผลสิคะว่าผลมันออกมาเป็นแบบไหน ผลคือล้มเหลวค่ะ แต่แน่นอนบิกิล่าไม่ได้แบบยอมแพ้ เขาก็เริ่มใหม่ด้วยการไปฝึกเป็นนักกีฬาเลื่อนหิมะ และในที่สุดเขาก็ได้เหรียญทองค่ะ เรื่องนี้เราจะเห็นว่าบางคนน่ะก็ประสบความสำเร็จสุดๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะประสบความสำเร็จทุกครั้ง ชีวิตเขาล้วนมีอุปสรรค มีปัญหา มีข้อเสียเปรียบอะไรหลายๆอย่าง ที่ถ้าเป็นเราเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถอดใจแล้วแหละ เราคงจะไม่สู้ต่อไปแล้ว ด้วยข้ออ้างสารพัดสารเพของตัวเราเอง ซึ่งแน่นอนค่ะเอ็มก็เป็น เอ็มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้หรอก ต้องยอมแพ้ มันโหเราเมื่อเทียบกับคนอื่นแล้วมันทำไม่ได้เลย แต่สิ่งหนึ่งที่บิกิล่าทิ้งไว้ให้กับโลกนี้ก็คือ เขาเป็นนักสู้ที่ไม่เคยสิ้นหวังเลยค่ะ เขายังพยายามหาโอกาส โอกาสที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ทำมันให้ดี ทำมันให้ได้ เอมขอให้พลังแห่งอาเบเบบิกิล่านะคะ จงสถิตแก่พวกเรา แล้วก็คุณผู้ฟังนะคะ ของ Keep Me Busy ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ หวังว่าเรื่องวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความผิดพลาด การยอมรับความผิดพลาด การเรียนรู้จากความผิดพลาด การไม่ยอมแพ้ จะทำให้ทุกคนมีพลัง แล้วก็พร้อมก้าวต่อไปอย่างมั่นคง สำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุข กับการได้ค้นพบ ค้นหาความผิดพลาดของตัวเอง และอย่าทำมันซ้ำ เรียนรู้จากมันและทำให้มันให้ดีขึ้นในปีนี้นะคะ สำหรับ Keep Me Busy อี พี นี้ก็ต้องลาไปแล้ว เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ